สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วครับ นี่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 เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กันแมว นี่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 ครับ นี่ <laughs> กับแมวนะครับแมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียวนี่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 ครับผม ติมน้อยครับติมน้อยนี่คือคุณลาต้าครับผม นี่คุณลาต้าเราไอ้ต้าว่าไงครับผมอะไรอะพ่ออะต้ารอแล้วที่ <laughs> ต้าไปแล้ว <laughs> อ่า นี่ ไงมานี่มานี่เลยติมมานี่เลยฮะเตะตูดก็มาก่อน <laughs> นี่ครับคุณชายติมนี่นู่นตังอยู่นู่นครับเฮ้ยตังกำลังคึกตังกำลังคึก เต็มไงเต็มสุดรอสุดรอ นี่วันนี้วันเสาร์ครับผมกลับจากตกปลา ไม่ได้ปลาสักกระตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ปลา เลยมาเล่นกับน้องแมวเหมียวครับวันนี้นี่วันนี้ปลาช่อนหายากทุกวันครับผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะแมวเหมียวนะอดกินปลาเลยวันนี้อดกินปลาทีมอดกินปลาเลยครับผม นี่ ครับผมโอ้ ติมมาแล้วครับผมเมื่อกี้แม่ไปซื้อกับข้าวมาครับวันนี้ นี่น้องๆตามแม่กันเป็นแถวเลยครับผมโอ้น้อยทำอะไรอ่ะฮะน้อยนอนกลางบ้าน โน่ตังน้อย นี่ติมชายติมนะครับผม <laughs> หันหน้ามานี่หน่อยเชิดหน้าโชว์ความรอหน่อย ความรอผมพ่อความรอผมเออ อะไร
แมว
ถามแมวแม่ถามแมวว่า หิวข้าวยังนึกว่าถามคนนึกว่าถามคนโอ้ นึกว่าถามคนดูดิไอเด้อ ชายติมครับผม นี่ เออน้องๆนะครับผม นอนคนละมุมกันตอนนี้โอ้โหคุณชายตังขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่อง แมวยิ้ม channel วันนี้ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อน